Fight to commence. It's time.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Play with me Channel นะครับ วันนี้คุณอยู่กับผมเหมือนเดิม กับเกม Onmyoji Arena วันนี้มากับ Yuki Onna ตัวนี้ไม่ได้จับมาตั้งแต่มัน rework skill นู่นนะมั้ง วันนี้มากับ เทงงู
I beg to differ.
โอ้เทงงู ก็เจอเทงงู นะ อาจจะทักทายท่านหน่อย เรามาใช้ skin เดียวกัน สีเดียวกัน
Do tears bring warmth?
เล่นระดับต่ำๆนี่แหละสนุกดีมีอะไรแปลกๆเยอะดี นี่สู้กับศัตรูไม่เท่าไหร่ยังต้องมาสู้กับตัวเอง สู้กับพวกเดียวกันไม่ใช่สู้กับตัวเอง จะแย่งเงิน เฮ้ย skill มันไกลจังเว้ย เอ้า อัพผิด เดินวนไปวนมาเนี่ย เฮ้ยไม่โดนแล้วเว้ย skill เราก็ ไกลนะเนี่ย นี่เมื่อกี้ วัดระยะ skill อยู่ไม่ได้เล่นนานเชยปาก โมมากโดนเลยหนึ่ง combo เล่น safe จริงวะ ข้างล่าง นี่แน่ มีแต่แทงงูเว้ยตานี้ จัดโอ้โห หนีขนาดนั้น ไม่หนีกลับบ้านไปเลยวะ แหม safe แล้วเกินพลังกูครึ่งหลอดแล้ว ไม่รู้จัก mage สาย fighter โอ้
First blood.
โอเค
Well done. A good start.
เวนพิล่าข้างบน กด กระจายท่าทาง สงครามแย่งเงิน เลยรีบเจาะป้อมเลยมา ไปวุ่นเลนอื่น วุ่นวายกันอยู่แถวเนี้ย หมดแล้ว ให้มันเล่นกับมัน อ๋อไม่รู้ด้วยเว้ย หนีเว้ย กลับป้อม สายกอดป้อม ไปไหนแล้ววะเนี่ย
Frozen heart does not beat.
My target vanished!
ไปแกงบน เฮ้ยมาอีกแล้วเว้ย กาลสุป่า มาเยอะจังวะ ลงแวงล่างนี่วะ
My target vanished!
เนี่ย คนปะเนี่ย วิ่งเขาทำไม โอ้ย ตาย ปุ้ม
Enemy hero has fallen. My target vanished!
กำลังสโลว์หนีนี่ แน่เลย ได้มา1คิวแล้วสบายใจกลับดีฝ่า โอ้มาเล่นเซฟจริงเว้ย ใครเดินผ่านล่าง โอ้โหมองเห็นด้วยเว้ย ช่วยกูบ้างดิเฮ้ยโอ้โหเฮียแม่งดี การดีเข้าป้อมกับแบบว่า ถ้าเลือดมึงลดไปนิดเดียวจะตายเลยเงี้ยนะ
Reinforcements are coming!
Save ไปไหน save ไปไหน
I beg to differ.
มีแต่พวกเท้าไม่ติดพื้นนะ ทำไมมันไม่ตีป้อมวะ มันเป็นคนหรือเปล่าเนี่ย
Your team has destroyed a turret.
Frozen heart doesn't beat.
มาอีกแล้ว
An ally has fallen.
ต้องแฟตหนีก็เลยทีเดียว หรือเขาห้ามเลือดลดจริงๆวะ อย่าเข้ามา มันไปเล่นอะไรนะโอ้โหไปตีดารุมะ ตะกี้ถ้า มาช่วยลมกาลสูซะก็ตายไปแล้ว สนุกไหมเนี่ย มาแล้ว เจ้าของป้อม แล้วพอดีเว้ยมันไม่มาแย่งตัง โอ้มันมาแล้วหา ตายยาก
The enemy hero has fallen.
เล่นไม่เข้าจะตายได้ไงโอ้เซฟสุดๆถล่มป้อมซะ
The enemy hero has fallen.
นับไป1คอมโบ
Your team has destroyed a turret.
ชิลจ้ะ ข้างล่างร้อนไหม เอาความเย็นมาให้แล้ว ศัตรูไปไหนวะ เนี่ย
I beg to differ.
Killing spree!
สิ ตายซะเถอะ
The enemy hero has fallen.
เย็นถึงใจ เสียงปลาวาฬ
Your team has destroyed a turret.
โดนลุมตายซะแล้ว
Shut down.
แทงงูสายจอบผม
Do tears bring warmth?
ปล่อย อีกฝ่ายหนึ่งไป แกงข้างบนสบายแล้ว
Attack the Kraken! Attack the Kraken!
ตีไปก่อน เอาไม่โดนเลย
An ally has fallen.
I beg to differ.
รอผมด้วย ความสนุก โอ้มา ออกกายอย่างนี้ก็สนุกสิ
Killing spree!
ได้หนึ่งตัว
Double kill! The enemy hero has fallen. The enemy hero has fallen.
คงไม่พลิกนะ
My target vanished! Attack the Kraken! Be careful! Your team has destroyed a turret!
ไม่เห็นมีใครมาสักตัว แอตแทกคาเก้นอะไรวะ
Do
โอ้ย กาลสุผู้น่าสงสาร เอาหนีไปแล้วไป แกงซะละ ปล่อยป้อมแตกเลยวะ ใส่เจ้าบอท อย่าไปว่าเขา
The enemy hero has fallen.
โหดจริงวะแวมพิล่า ตาย
Rampage!
ปาวานดึงมาไม่โดน
Your team has destroyed a turret. Killing spree!
จบซะแล้ว โอเคจบก็จบ ไม่มีความตื่นเต้นเร้าใจ อุ๊ย ไปเล่นกับมันตอนไหนวะ
The night has called to me.
ไม่น่า เชื่อ โอเคก็ จบไปแล้วนะครับกับคลิป นี้ Yuki Onna ไลฟ์มันแค่แวมพิล่านั่นแหละหรือเล่นอะไรก็ไม่รู้ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ